ชัดไหม
สวัสดีครับ
ดีครับดีครับผม ดีครับเอ็มอภิชัยครับผม ชื่อนี้หล่อทุกคนครับ สงสัยต้องแตกนอกแล้วแหละคุณดู โอ้โห
มีเช็คร่างล่าสุดแล้ว
ครับ
ควรเปิดคาซิยาสไหมครับ
มันก็ผมจะบอกไงเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวประตูมันพูดยากบางคนเดี๋ยวกูแนะนำไปบอกโกไม่เซฟอีก <laughs> มัน แต่ผมมาชอบแล้วกันนะคนอื่นไม่รู้แล้วกัน แต่ว่า คือแต่ละคนน่ะมันต้องดูแล้วนะเวลาโดนยิงอ่ะ เขายิงคมหรือว่าอะไรนะดูกันแบบหลาย ๆ เกมนะเกมไหนมันควรเข้าก็ต้องเข้าต้องดูให้อย่าไปว่ามันนะเหมือนบางทีแบบโอ้โหแม่ง เขายิงแปรรุดเดี่ยวเงี้ยต่อให้โกอะไรก็เข้าเงี้ยมันก็เออตามนั้นแหละ แต่ว่าต้องผมชอบครับชอบโอเคเลยเมื่อวานเล่นไป10 กว่าเกมก็ไม่แพ้เลยอ่ะคิดดูมาแตกนอกไปครับคนดู เหลืออีกสองครั้งนะ สองครั้งละ ไปครับผม เอาละเงียบอีกแล้ว มาขาวเลยว่ะ ดิอาร์ ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยมาเทอูดอูเนส เฮ้ยหน้ามันคุ้นๆว่ะ ใครวะเนี่ย เฮ้ย คุ้นๆว่ะ โอ้โหแต่ว่ารูปมืดเกิน โอ้ยไม่เปิดไฟให้มาเทอุดเลย